แต่วันนี้มีงานมงคลของอนงค์กับคุณพระมาให้กรี๊ดกันก่อนค่ะ เป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีท่านผู้พิพากษากับลูกสาวมหาเศรษฐีห้างใหญ่ คุณวิชัยและอนงค์คู่พระนางต่อธนภพ Yaya อุรัสยา สวมชุดบ่าวสาววินเทจสวยหล่อจับใจมาอวดเคมีคลั่งรัก รับแขกบ้านแขกเมือง เป็นฉากรวมนักแสดงแต่งเต็มทั้งบ้านวรธบุตร พี่กิ๊ก น้ำหนึ่ง มีน หลิงหลิง โจ๊ก ปุกกี้ บ้านสุนทรพงษ์สายฝน โบตัน เพชร เป็นไต มิน ปีเตอร์แพน พี่แอน พี่แอล เซตฉากจัดหนักสมฐานะตัวละคร บรรยากาศสดชื่น ต่อยาสบตายิ้มหวานรักกันฉ่ำ มาสวมร่างอนงอินไปด้วยกันในหนึ่งในร้อยค่ะ
ปลื้มปริ่มมากค่ะวันนี้มาเป็นญาติผู้ใหญ่เต็มที่เนาะคุณเมียนเนาะเปย์หมดที่ดินติดทะเล
คุณแม่ก็มีทองคำหนึ่งกิโลค่ะ เป็นทองคำกิเป็นแบบว่าแท่งนะ เออ
ผมรู้สึกว่าการเดินทางของวิชัยกับอนงค์มันมีความแบบอาแจ๊ะอาแจ๊ะแบบจะถึงแล้วก็ไม่ถึงสักทีแต่มันก็ยัง
อ่า เหมือนยัง
ยังยังไม่จบอะแบบมัน
อะไรสักอย่าง นักแสดง สิบเจ็ด คนนะคะ <laughs> ฝากฉากแต่งงานของวิชัยกับอนงค์ด้วยนะคะ เป็นฉากที่แบบเราได้รู้กันเลยค่ะ ว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับการแต่งงานครั้งนี้